มีหมูกรอบสวยๆแบบนี้เราก็จัดเมนูผัดแขนงหมูกรอบไปเลยครับวันนี้ลูกค้าออเดอร์มา1จานจะมีวัตถุดิบและวิธีทำยังไงบ้างเราไปดูกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องไปทอดหมูกรอบของเราซ้ำอีกหนึ่งรอบเพราะว่าข้างในจะยังไม่สุกดีเท่าไหร่โดยที่เราจะตัดตามรอยที่เราบั้งไว้นะครับเอาไปทอดด้วยไฟกลางค่อนข้างแรงประมาณสัก5นาทีก่อนที่เราจะนำมาผัดให้ลูกค้านะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกครัวเตยหอมนำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารตามสั่งทำจริงขายจริงทุกเมนูนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลยปรับให้เป็นสูตรของตัวเองได้เลยถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากสอบถามด้านใดนะครับคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครัวเตยหอมยินดีแบ่งปันเราไปดูหมูกรอบกันต่อเลยครับหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยก็เปิดไฟได้เลยครับใส่น้ำมันลงไปสัก1กระบวยครึ่งเอาให้ทั่วหมูของเราหน่อยแล้วก็ใส่หมูของเราลงไปได้เลยใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงทอดสักประมาณ5นาทีในระหว่างที่เรารอทอดหมูเราไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นไว้รอได้เลยในส่วนของแขนงนั้นผมซื้อมาในราคา20 บาทผมจะใส่ให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะทุบพริกกระเทียมใส่สักประมาณ 4-5 เม็ดแล้วก็กระเทียม 4-5 กลีบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับไม่ต้องมาลอกกันเป๊ะๆดูให้เป็นแค่แนวทางก็พอแล้วก็เอาไปปรับใช้เอา ในส่วนของซอสปรุงรสนั้นเพื่อนๆปรุงตามนี้ได้เลยอันดับแรกซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ แล้วก็เต้าเจี้ยวสัก2ช้อนโต๊ะอย่าลืมใส่พริกไทยป่นเพื่อเพิ่มความหอมสัก2หยอดนะครับขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมในส่วนของหมูกรอบกันในส่วนของหมูกรอบนั้นต้นทุนของเราจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ400 บาทนะครับหรือประมาณ1ขีดเท่ากับ40 บาทวันนี้ผมจะให้หมูกรอบ1ขีดนะครับ40 บาทบวกต้นทุนแขนง20 บาทเป็น60 บาทครับแล้วก็รวมค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟอีก10 บาทต้นทุนของเราจะอยู่ที่ประมาณ 70% นะครับกำไรของเราก็ประมาณ 30% เพื่อนๆคิดว่าถูกไปหรือแพงไปครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับไม่ต้องขายแพงครับเอาแค่ให้อยู่รอดก็พอได้กำไรเท่าไหร่ก็ถือว่าเท่านั้นครับเราไปเริ่มผัดกันเลยครับเปิดไฟตั้งกระทะได้เลยใส่น้ำมันลงไปสัก2ช้อนโต๊ะเปิดไฟให้แรงแล้วก็ใส่ผักของเราลงไปผัดได้เลยไม่เกิน5นาทีนะครับเนื่องจากแขนงค่อนข้างสุกยากนะครับเพื่อนๆสามารถหาฝาหม้อมาปิดก่อนเพื่อนๆที่ขายอาหารตามสั่งอยู่ตอนนี้มีวิธีปรับตัวยังไงบ้างครับกับสถานการณ์ที่ราคาวัตถุดิบของเราปรับตัวขึ้นทุกวันเพื่อนๆมีวิธียังไงครับที่จะปรับตัวให้ได้ทำให้เราอยู่รอดในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับครัวเตยหอมยินดีแบ่งปันทุกท่านและก็น้อมรับทุกคำติชม หลังจากที่แขนงของเราสุกได้ที่แล้วขั้นตอนสุดท้ายใส่หมูกรอบลงไปเลยแล้วก็ผัดให้เข้ากันดีไม่เกินครึ่งนาทีแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับครัวเตยหอมหวังว่าผัดแขนงหมูกรอบจานนี้จะถูกใจคุณลูกค้านะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับทั้งขาประจำและขาจรที่แวะเข้ามาอุดหนุนกันและก็ไม่ลืมขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยที่แวะเข้ามารับชมหากผิดพลาดประการใดครัวเตยหอมต้องขออภัยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ